บโลด เก็บเบิดซุหมากโลด
เมือแบ่งคนอยู่บ้านกินเนาะ กินบ่หมดกันเนาะ เมือแบ่ง
ป้า
อยู่เบื้องข้างในแฮงหลาย
ข้างในพู้นพี่น้อง นี่เห็นบ่หมากมันหั้น เห็นบ่
พี่ๆ ข้างใน
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
เป็นซองๆอยู่
หลายขนาดพี่น้องเอ้ย
หลายแฮง
หลายแฮงอะดี
บ่มีคำเว้า
แต่อยู่ในน้ำค่ะ ข่อยเก็บบ่ทันได้เนาะพี่น้อง ปวดแขน มื้อนี้สิเก็บเมือหลายๆ ป้า ให้ปีใหม่เก็บคนเดียวพี่น้อง ข่อยไปเก็บมันเด็ดบ่ไหล <laughs> มือเดียวมันคากล้องหั้นนะ
บ่มีมือถือเนาะ
พอแล้วเฮ็ดหัวแล้วเด้อเนาะ เอ้ย ออนซอนอะดีพี่น้องเอ้ย
เอาไว้
ออนซอนขนาด สิหอมหมากลอยเมือมื้อนี้
ว้าย
ป้า
พี่อยู่ข้างนี้แฮงหลาย หรือว่า
เด้อ อยู่ตีนเจ้าพี่
ให้มันแก่บ่
บ่ เก็บโลดแหละ
นี่ๆ เก็บเลยบ่นี่
ต้นหมากมันแก่หั่นเก็บเบิดโลด แนวมันหั่นมันบ่อึดดอก แนวหมากลอยอยู่สวนอยู่บ้านพู้นก็มี
มีอยู่บ่ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกอยู่นะ อู้ สัตว์เป็นหลาย
อยากให้พี่น้องเห็น ป้า พี่น้องเอ้ย มันหมากลอยอยู่ฝั่งไทยสิเอิ้นบักบวบเหลี่ยม
บ่ ข่อยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ หากะครั้งแรก
บ่
บ่เคยเห็น บ่เคยกิน
อยู่ไทยหั่นเขาเจ้าเอามาขาย ข่อยเคยขายผักเด้
โอ้
เขาก็สิขายเป็นถุงเป็นถุง เขาจะเอาไปผัดกิน
หมากนี่แก่แฮง
แก่ก็เก็บโลด
นี่ได้
เออ หั้นแหละมันบ่ได้แก่แฮงดอก มันบ่ได้แก่แฮงนะฮะ
เออ ข้างในอ่อน
เออ
แบบว่าบวบหั้นเนาะ
เออ
เบิ่งคือแก่ทางนอก ข้างใน
เบิ่งคือแก่ เดี๋ยวทางในมันอ่อน พู้นพี่น้องอยู่เทิงพู้น มันเครือฮอดเทิงพู้น กองไม้ลงมา
ข่อยสิปีน อ้าย
ป้า พี่น้อง
เจ็บค่ะ
ต้องเหยียบไม้ใหญ่ๆ
เนาะ โยดบ่หรือบ่โยด
จะเหยียบไม้ใหญ่ๆติ ไม้ดำๆ เออ <laughs> สิได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ เออ หั้นเด้ หั้นเด้ ป้า ปีใหม่ปีนเอาเลยพี่น้อง เพราะว่ามันสูงเด้ โอ้ ป้า พี่น้อง
หลาย
โอ้ย ออนซอนออกดอยฮะ นึ่งกินแซ่บแซ่บปี
บ่
เอ๊ะ เจ้าก็เอาไปกิน นึ่งกิน เอาเมือแบ่งกันพี่น้อง มันหลายอีหลี มันตั้งเป็นหลายพี่น้อง กกอยู่บ้านยังบ่เป็นหลายปานนี้
บ่ กกอยู่บ้านเป็นบ่หลายปานนี้
เด้หมากนั่นกองมันลงมาแล้วมันสิแก่ เออ ป้า ปีนเอาเลยพี่น้องเอ้ย หมากกำลังสิเป็นกันหลากหลาย แม่น้องแน่จุๆ จิๆ อยู่ ความว่ามันหลาย
กำลังเป็นกะหลายเนาะ
ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นมันได้พี่น้อง นี่ มันอยู่ใน ป้าพี่น้องเอ้ย ออนซอนหมากลอย ถ้าจอยยังไปหาหน่อไม้อยู่ พี่ มันก็สิเก็บเอามาเลยนี่ เบิ่งมันอยู่ในผืนนี่มันสิงอ เพราะมันเติบโตบ่ได้เด้ จะเก็บจังได๋จริงๆ ค่ะ เฮาต้องมีอันนั้นมาเก็บมาตัดอันนี้มัน แต่ว่าเฮาหักเอาอันนี้เลย
หลาย อันนี้ขย้อนอันนี้
พี่น้อง
ทันได้เก็บเบิดส่ำใดนี่
ยังอยู่บ่ เออ นี่บ่อนนี้ให้ยังอยู่ ป้าพี่น้องเอ้ย นี่มากเลย จริงๆ มันต้องมีมีดตัด กะเครือมันกะน้อยๆ เนาะ เครือน้อยๆ เหนียวๆ จังแม่นน้อย เครือก็ได้
แต่เราเนาะปลูกกินเป็นอันนี้
เป็นนำมันบ่จัก เป็นนำหมากลอยมันเป็นหลายบ่จัก
เป็นนำหมากลอยเนี่ยก็เป็นนำดิน
เนาะ
เป็นนำคนปลูกกินเป็น
เอ้ย มันเหี่ยวแล้วค่ะ เก็บเลย
แล้วบ่
ป้า
โอ้
พี่น้องเอ้ย ออนซอนขนาด ป้า พี่น้อง เบิ่งนี่ ยังบ่ทันได้เบิดเด้นี่ เบิ่งเอา
อยู่ข้างในอีก
บ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อเนาะ
ยังบ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อ
หมากบวบมันยังบ่ได้เป็นหลายปานนี้เนาะปีเนาะ
แม่น หมากน้อยเก็บอยู่บ่ หรือว่าปะมันใหญ่
น้อยแฮงก็บ่เก็บ หมากโตนั้นทำบ่เก็บดอก
ส่ำนี้สิบ่
ปะมันใหญ่ซะ ปะมาเอาบัดใหม่
เอาบ่
ฮะ
เก็บเลยเด้อเนาะ
เออ โอ้ โอ้ นี่ หมากตัวนี้ก็ยังน้อยๆ นึง ยังอ่อนอยู่ ปะมันซะ มันได้ล่ะ บัดนั้นพอได้มาเอาใหม่อีก แต่มันก็ใหญ่เรื่อยๆ มันก็เป็นเด้ออยู่พู้นพี่น้อง มันเครือขึ้นเครือขึ้น
หมากใหญ่หมากนี้บ่เอาดอก
สิปะมันหาวอีหยังปี บ่แก่ดอก เอาเลยดอก เดี๋ยวเอาไปให้แม่อูนำ ปากแม่อูอยู่น้องเหง
เปิดแล้วบ่
บ่ได้ละ
หมากหน่อยที่ปลาให้มันใหญ่ซะ
ป้าพี่น้อง สุดยอดความหลาย ปู๊ตุ
แห้งเนาะ
บ้าพี่น้องหลายหลายได้ดีเด้อหมากลอยเฮา เดี๋ยวสิเอากระตามาใส่เอาเนาะ
หอบออกไปนอกบ่
เออหอบก็ได้ เบิ่งกว่าสิหอบซอย เนาะ คนละหอบกับปีใหม่ สัตว์เป็นหลาย เอาถุงเห็ดออก พื้นที่นาเฮา เป็นตาม่วนได้พี่น้อง ถ้าว่ามีเถียงนี่ มันใกล้เฮือน ทางกะใกล้บ้าน
เต็ม
เอาตัวนี้ใส่น้ำ
คือได้อยู่บ่
มาเบิ่งแน่ บักหลายมันน่ะ
หลายพี่ดึกหลายหลาย หนักได้นี่
โทรศัพท์จ้ะ นี่พี่น้องเฮามาแต่หาเห็ดเนาะ ก็บ่ได้ดอกเห็ดพี่น้องมื้อนี้ ได้แต่หน่อไม้ สิแกงหน่อไม้หั้นแหละ กินเอา สาวจอยเราไปหาหน่อไม้ เห็ดข่อยก็ได้น้อยเดียว
นี่เด้
นี่ของปีใหม่ ว้า พอดีแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง
อ๋อ ใส่หน่อไม้เนาะ ได้บ่หลายแฮง
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหน่อไม้หลายเติบ
ฮ้อนแดด ไป ไปถ่า
หน่อไม้มาแล้ว
โอ้ ได้หน่อไม้มาอีกแล้ว ป้าโธ่ หน่อไม้หันหลายพี่น้อง นี่เขาบ่หาเนาะ
มาหาชุดนะ
เออ มีหน่อไม้หันอยู่นี่ค่ะ เขาบ่ได้หา มาเบิ่งเอาแน่
ได้หลายนะ
คือมาเอาจนเบิดจนเสียง
ป้า หน่อไม้พี่น้อง ซ้ำสิต้ม
ซ้ำสิต้ม
ซ้ำสิแกง
ตอนมันอ่อนคือบ่เอาวัน
เอามันใหญ่ไว้เห็นไหมจ๊ะ
บ่ลุงมาเอาเมื่อหันกันได้
เออ เอาเมื่อก็ตอนจังซั่นก็ได้แนวนี้ได้อีพ่อเมื่อตอนนั้นก็ได้
นี่ก็พอดีกิน
มันใหญ่ไว้อีเฮ้
มันใหญ่ไว้หมากอันนี้มันใหญ่ไว้ก็หมากบวบ
เออ
หมากลอยแต่เหิน
หมากลอย
ไปขายตลาดบ้าน
หั่นแหละเนาะ
เอาแน่
มื้อใดตลาด
มันสุกร์
เพื่อสิฮอดวันศุกร์
พอดีได้กินเบิดกันนะ
นี่แบ่งซองเฮือนเนี่ยมันก็บ่พอกินแต่นี่
พอเรืออีกป้าโซเหงาได้เนาะ
เออ โซเหงาเนอะ
คือเป็นหลายเป็นดีแท้เนาะ
เป็นคนปลูก
แม่น เป็นแน่เนาะ
แม่นจ้ะบ่
เออ กูก็อีแม่ปลูกหั่น ใบงามกว่านี่ หมากบ่ หมาก
คือบ่หมาก
จัก กูยอม
หมากลอยนี่วะ
หมากลอย หมากบวบ หมากอื้อ หมากแตง หมากหยังคือต่าง ใบหั่นงาม งาม หมากถั่ว
หมากถั่ว ไปเมื่อปะ
เดินแกง
เดินทางกลับบ้าน
อู้ขน้อยกว่านี้เนาะ
เมื่อยพี่น้อง
เมื่อยบ่ผู้ชม เมื่อยบ่เมื่อยเด้อค่ะ
เมื่อยอ่อนแอมันบ่ต้องอันนี้มันดอกตัวนี้ อยากกินข้าวในหน้าท้องห้องกุกเกกกุกเกกอยู่ กินข้าวน้อยเดียวของเสานี่
ถ่ายคลิปบ่นี่
เออ
สบายดีพี่น้อง ขออันชอบหมักดอย ขอพอดีอ่อนพอดีอ่อน
ได้หลายแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ้า
ไป
กวนเด้อ
เมื่อ
กินข้าวอีหยังคงเฮ็ด เบิดอันนี้บ่
เออ โอ้
กินข้าว
มากินข้าวไหม ลูกสาว สวัสดีป้าลูกเนี่ยลูกกินยังฮะ ฮะ ไปกินยังลูก กินสีหมูบ่ อ๋อจะเล่นเป็ดจะบ่ โอ
บ่ได้บ่หน่อไม้
ได้หน่อไม้พวกแกง พอดีแกงกินเพศนี่แซ่บๆโดดฮะ
แกงหน่อไม้บ่
เออ หมักลอยก็แบ่งกัน
สัตว์งามเนาะ
เอาไปหนึ่ง พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เยื่อนปีใหม่แน่แบ่งกัน เอาไปหนึ่งไปกินพี่น้องหมักลอย สายป่านก็นั่งเด็ดอยู่เดี๋ยวสิกินข้าวก่อนพี่น้องเมื่อยหลาย กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปออนซ่อนหมักลอยพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า